สวัสดีครับผม LK Auto นะครับผมกับเจ้า RevoGR Sport ใหม่นะครับ งานติดตั้งนะผมพับกระจกออโต้นะครับ แบบ ไม่ต้องตัดต่อสายไฟนะครับผม เราก็ทำการติดตั้งเรียบร้อยแล้วนะครับที่การใช้งานก็ง่ายครับเพียงกดนะฮะที่รีโมทนะครับผมเวลาล็อกรถนะครับรถก็จะพับกระจกอัตโนมัตินะครับ เวลาที่ unlock ก็จะกางออกแบบนี้นะครับผมหรือใช้ตรงปุ่ม key นะครับ ก็เช่นเดียวกันนะครับผมสามารถที่จะล็อกแล้วก็ กางได้แบบอัตโนมัติเลยนะครับผม สะดวกสบายนะฮะแล้วก็ทำให้เราเช็ครถได้ด้วยว่ารถล็อกหรือไม่ได้ล็อกนะครับ เวลาที่เรากด ล็อกนะครับเขาก็จะหุบเข้าแบบนี้นะครับผม ติดตั้งง่ายนะฮะใช้เวลาประมาณสัก5นาทีถึง10นาทีนะครับลูกค้าสามารถทำเองได้หรือว่าอยากจะให้ทางร้านติดตั้งให้ก็สามารถเข้ามาที่ร้านของเราได้เลยนะครับผมยังไงฝากกดติดตามนะครับ กดไลค์กดแชร์ LK ของเราไว้ด้วยนะครับผมสวัสดีครับ